ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอิแตะพาซิ่งครับ คลิปนี้ผมก็จะมายามหมู่เพื่อน ได้แหใส่รถมานำครับนี่ รถซิ่งเซียนปลา เซียนตกเบ็ดฝรั่ง เซียนตกปลาเนาะ ครับ รถซิ่งเพิ่นก็จะพามาชม ว่าเพิ่นจะได้จักโตจักหางแล้ว มาจักโมงจักยาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเที่ยง มาพบกับผู้บ่าว ว้าว มาถึงก็เอาขึ้นเลย โอ้ บ่ เห็นหลายหางแล้วนะ หมดเหยื่อ หมดเหยื่อครับ ที่พำนักจอดเรือครับนี่ ก็มาอยู่ในห้วยก้อนบัดนี้ครับ เมื่อกี้มาจากฝายบ้านเคดอนเนาะ เพิ่นก็ได้ปลาเก๋งอยู่ ตกชิงหลิวก็มีเรียงกันอยู่ บัดนี้มาในห้วยครับนี่ เป็นได้ปลาหยังใส่กระชังเขียวเพิ่นไว้ มาชมกันครับนี่ โอ้ ปลาเก้งหางแดง เอ้า มาได้ไง น่า ได้สองหาง มีหางแดง เอาทิดมาจักโมงนี่ แต่เช้าพุ้นนั่น บ่ นี่กะเที่ยงตัวนี่ มาฮอดเมื่อกี้เองติ
ฮอดได้ประมาณชั่วโมง
เอา ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ตีใส่เหยาะเลย น้ำห้วยนี่มันขึ้นอีกบ่นี่
น่าจะ
ผักครับ ผักเจียวป่นครับนี่ ผักแวน คือเอิ้นผักแวนครับนี่ ผักแวนเจียวป่นเนาะนี่ งามๆ เลยครับนี่ สมุนไพรผักแวน เจียวป่นปลาครับ ป่นกบว่าไปครับ ป่นปลาทูก็ว่าไป แซ่บ ได้แล้วสองหาง ว่าแต่น้าบ่าวสุนเขามานำ
เฮ็ดงานบ่
ไผ่เขียว ใช้เหยื่อไผ่เขียว เงียบปิ๊งลิงเลย เอาทางดงเมื่อวานตกแฮงบ่นี่เนาะ บ่ โอ้ ข่อยมาทางเส้นฝายเคดอนนะ ข่อยอ้อมเลาะมา สองหลังก็ยังเงียบ ไม่มีสัญญาณ ไม่ได้ติดกระดิ่งไว้ ครับ ห้วยธรรมชาติ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ ครับ นกผิวปากครับนี่ เพิ่นเทอเพิ่นหิวเหยื่อครับนี่ เพิ่นมานั่งถ่าเจ้าก็อยู่นี่ครับ เออ นี่ นั่น นั่นครับ นี่ เพิ่นหิวเหยื่อครับ โยนให้เพิ่นเนี่ย เออ เอาไปแล้ว ไปแล้ว ครับ นี่ลูกกระเบา ต้นกระเบาครับ ปีนี้กระเบาดกครับเนี่ย ลูกกระเบาหลายลูกอยู่ครับ ลูกกระเบา โอ้ นี่ครับ หน่วยกระเบาครับ ผลไม้ป่าสำหรับกระรอกกระแต สำหรับเหยื่อปลาเนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นออกลูกต้นน้อยๆ ก็ดกครับ นี่ต้นกระเบา หน่วยกระเบาเด้อครับนี่ ของผลไม้ป่าเนาะ มันก็ใหญ่ครับ ผลใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกดกครับ ต้นบ่ค่อยใหญ่ครับนี่ ก็ถือว่าดกเติบของเพิ่นอยู่ครับนี่ ผมจะซูมให้เบิ่งครับ แต่ว่าภาพมันสั่นแน่ ต้องขอโทษขออภัย จะให้ชมต้นกระเบา ลูกกระเบา เขาเรียกลูกกระเบา แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังดอกครับ นี่ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ครับ ลูกกระเบา เป็นหน่วยกระเบาเนาะ หน่วยใหญ่ครับ มันสุกมันจะหอมครับ คนก็กินได้ครับ กระแตกระรอก มันเป็นผลไม้ป่าเนาะ นี่ครับ ผลไม้ป่า หอม นี่ครับ ดกเป็นดกครับนี่ ต้นไม่ใหญ่ครับนี่ ต้นกระเบา นี่ผลไม้ป่า ต้นกระเบาเนาะ นี่ลูกกระเบา ต้นกระเบาเนาะ หอมครับ หน่วยสุกมันจะใหญ่แล้วก็หอม สุกแล้วมันจะร่วงลงมา พวกนกกระแต กระรอกก็จะได้เก็บกินครับนี่ ครับ ห้อยโอนโตนเอ็นเต้นอยู่ครับ นี่ นี่ก็กระลูกกระเบาครับนี่ ห้อยเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ครับ ดกอีหลีครับปีนี้ บ่รู้ว่ามันสิส่งผลให้น้ำท่วมหรือบ่ท่วมครับนี่ ครับ ลูกกระเบา กล้องมันบ่ค่อยโฟกัสแล้วเด้อวะนี่ นี่ ลูกกระเบาครับ ต้นล่างนี่ก็ห้อยครับ ตกปลาเพิ่นก็นั่งจงกองเลยครับ บ่กินครับ เบ็ดก็ได้บาดนี้ ผมก็จะได้จบคลิปแบบบ่ได้ปลาครับ แต่ว่าในกระสังเพิ่นได้ละสองตัวครับ ลงเบ็ดสี่หลังผ่านไปชั่วโมงกว่าครับ เงียบครับ เงียบกริบ ก็เลยบ่มีว่าได้เห็นหน้าปลาขึ้นมาเลยครับ โอ้ย ให้ชมห้วยธรรมชาติครับ มันอยู่เสียงนก เสียงกระแต เสียงไก่ป่าครับ ไม่มีอะไรเลย เสียงปลา บ่ ออนซอนแต่หน่วยกระเบานี่แหละครับนี่ ต้นกระเบาเนาะ ฝั่งนี้กระดกครับ ฝั่งนี้กระดก ลูกดก สำหรับคลิปนี้เพิ่นนั่งจอคออยู่ผู้เดียวกันครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ สวัสดีครับ